แล้วเตรียมแพทย์เราใครหล่อวะ เย้ เปล่าเปล่า สวัสดีค่ะ
กูอยากเต้นวะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
เบลค่ะสายย่อ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อต้นไม้ค่ะ
โอเคค่ะ ว่านค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราจะไปไหนกันอ่ะ
เบลค่ะ
เราจะไปเบลค่ะ
คนสวยค่ะ
กำลังจะไป
เราจะไปเบลค่ะ
เอ่อไปเยี่ยมชมผู้ชายที่วิศวะค่ะ
เออ สุดปังแน่นอน เฮ้ย เป็นบล็อกเกอร์มันปวดแขนอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
ไม่เขามีไม้หรือเปล่า
เขามีไม้
อ๋อ โอเคเขามีไม้ เราไม่มีนะคะ ไม้ของเราเราชื่อไม้อยู่แล้วไง
เออมึงเอา
นี่รอ
ให้ทุกคนสามารถ donate กันมาได้
สปอนเซอร์เออไม้เข้าได้ค่ะ
โอนเข้าบัญชีต้นไม้นะคะ
เออ ใช่นะคะจำเลขบัญชีไม่ได้
ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งศูนย์แปดหนึ่ง
<laughs> มัวเลขบัญชีขึ้นมา
แปดเบอร์
เออ นี่เราจะไปไหนกันคะ
เอิมไปเอิมอะไรไปแล้วไปบริหาร
พูดไม่รู้เรื่องกลัวกล้องกลัวกล้อง
ไปบริหารค่ะบริหาร บริหารใจหนูหน่อย
อุ้ย แรงมากขออีกทีขออีกที
ซีเมนต์บริหารเสน่ห์ค่ะ
หนุ่มหนุ่มบริหารอย่าลืมมาบริหารใจหนูด้วยนะคะ
อุ้ย แรงมาก
แรงมาก
แรงมาก แล้วเตรียมแพทย์เราใครหล่อวะ
เหี้ยนั้นไม่มีคนหรอ
หล่อ อันนั้นหล่อเหรอเพื่อน หน้าตาดีสุดอะ
หรอ
ดูดีสุด ไม่หล่อเลย
คนไหนนะ ชื่ออะไรนะ
ไอเนี้ยไม่มูบอลอะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับเจ้าของโทรศัพท์คนสวย
สวัสดีค่ะ
เราจะพาทุกคนไปเดินเล่นตึกนี้กันนะคะ ถ่ายบล็อก มีคนวิ่งมา เอ้ยสวัสดีค่ะดาราใหม่
เราสาธาลิฟ
ดาราใหม่ มาเร็วค่ะหญิง
กูอยากอยู่ตั้งอีกเยอะ
เออ ดารารับเชิญเยอะนะคะเทปนี้ ทำไมดาราเยอะจังเทปนี้ เฮ้ยอยากมีรูปอยู่บนนี้เปล่า
สู้ค่ะ
ไม่ไหวกระเทย สวัสดีค่ะ
ไปค่ะ
ไปค่ะ
เฮ้ยก็ฉลองสองปี
อุ๊ยกระทงสองอุ๊ยอุ๊ยดังว่ะ อุ๊ยดัง อุ๊ยดังมาก สวัสดีกล้องค่ะ สาวสาว สาวสาวๆแต่มีหลายหนุ่มเลยนะ มากลับมาอยู่กับเจ้าของโทรศัพท์แล้วนะคะ
อยากอยู่ในเฟรมด้วย
นี่นะคะ ดารา ดาราหลักดารารับเชิญนะคะ
ดารารับเชิญค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะทุกท่าน
เรื่องราวมีอยู่ว่าเราสตาร์ทที่ เราสตาร์ทที่ประตูผลโยธินแต่ตอนนี้เราอยู่บาร์ใหม่ แต่เราจะไปคณะวิทย์ทุกคน วันนี้คือวันสุดท้ายที่เราจะมาเกษตร และเรายังหลงอยู่เลยทุกคน นี่คือแขกรับเชิญหน้าใหม่ ก็คือเราเอง
คือนอกจากว่ากูจะต้อง
มึงนั่นแหละค่ะ
เหนื่อยเดินแล้วนะกูจะต้องเหนื่อยถือกล้องอีกนะ
ให้ให้ต้นไม้ถือให้ต้นไม้ถือ
โอเค
แต่กูไม่ถือหรอกนะ
เย่
vlogger มือหนึ่ง
vlogger มือหนึ่งอีกแล้ว ทั้งคลิปอะได้ยินแต่เสียงหอบหายใจของเราเพราะว่า
เราเหนื่อย
เดินเหนื่อย
ไม่คือถ้าไม่ขี้เกียจอะถึงแล้วตอนนี้อะแต่เพราะว่าความขี้เกียจ เราแวะกินข้าวบางใหม่ก่อนไหม
เอออุ้ยอันนี้คือ night bar มันเปิดยังวะ
อันนี้มันก็มีนี่
ตอนเย็นๆก็จะมีแบบคนมาเต้นโคโยตี้ตรงนี้ night bar
อย่าลืมมาดูนะโคโยตี้ที่เกษตร
อ๋อซึ่งก็คือลูกแก้วเอง <laughs> ที่ที่บอกเพิ่งกลับกรุงเทพนะคือโกหกมาทำงานพาร์ทไทม์อยู่ตรงนี้
อย่าบอกคนดิ พ่อเรายังไม่รู้เรื่องนี้เลยนี่คือผู้โชคร้าย ที่โดนเราเก็บมาระหว่างทาง ไม่น่าเลยออดี้ไม่น่าไปกินแบร์ฮักเลย
แกได้คอนเทนต์แบบไหน
ออดี้เต้นเชฟบาร์ดิ
ยา
เอลยี่สิบหก อกสามสิบห้า
แกรู้ใช่ไหมว่าถ้าถือกล้องอย่างเดียวมันจะน่าเบื่อเลย
จริงเหรอเดี๋ยวก็มีคนไปตัดท่อนนี้ออกไงฝากถึงคนตัดต่อคลิปนี้ เอาให้สนุกนะ
รอบที่เจ็ด
สามก็พอรอบที่สามก็พอ
คอนคอนเทนต์คือออดี้เหยียบตีนกูไปสิบรอบ
สามก็พอ
วันหลังซูมด้วยนะตอนมันเหยียบอ่ะจะได้เป็นคอนเทนต์
เออ
ทำไมได้ฉันละ
มันต้องเอิงเอยอ่ะมึง
พอดีอย่างแต่รู้ใจ
ยังรู้ใจ
โอ๊ย แล้วว่าออดี้เป็นกระเทย
ใช่
ทุกคนในคลิปฟังไว้ออดี้เป็นกระเทย เราปิดคลิปแรกกันก่อนดีมะ
ได้ bye bye สวัสดีค่ะ
บายบาย
บ๊ายบายเฮ้ยคือคิดจะปิดก็ปิดเลย
รุ่นแล้วที่ได้ไปนำเสนอผลงานที่ต่างประเทศนะฮะซึ่งก็ไม่ใช่ประเทศใกล้ๆเนาะทั้งยุโรปญี่ปุ่น
เดี๋ยวเราจะไปส่ง
ออสเตรเลียอะไรพวกนี้ก็ไปได้หมดนะฮะแล้วก็มีทุนสำหรับการไป
ตอนนี้เรากำลัง เรากำลังฟังบรรยายสรุปแล้วเดี๋ยวเราจะไปกินข้าว
แลกเปลี่ยนเดือนหนึ่งที่
ซึ่ง
ถึง
ของว่างตอนบ่ายเขาบอกจะให้ของว่างตอนบ่ายสาม
โรงเรียนที่โรงเรียนแพทย์ต่างๆนะฮะแล้วก็ มากสุดก็คือเราต้องการ
ตอนเนี้ย ข้าวฟรีข้าว
ตอนเนี้ยสี่
ให้
ฟรี
โมงครึ่งแล้วยังไม่ได้ของว่างสักคำเลย
นักเรียนแพทย์ทหารของเรานะฮะ
ขอน้ำเปล่าสักอึกหนึ่งได้
คืออะไร
เรซูเม่หรือว่า
ไหม
ข้างหลังอยากเข้าไม่ข้างหลังจะเข้ากล้องเลย
เป็น เป็น เกียรติประวัติของตัวเองนะฮะ
นี่คือดารารับเชิญ
บอกมัน
สำหรับกิจกรรมส่งเสริมศักยภาพแล้วก็การสนับสนุนจากกองการปกครองนะฮะก็เขาไม่ได้ดู
ของเรานะคะ นี่คือ คือ
เย้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับกาสลองและซองปีบ
เย้
ได้ข้าวฟรี
เย้ เราจะเราจบเกษตรแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเราจบเกษตรแล้วนะคะ
สาวๆเซฮายหน่อย
ฮาย แม่แนะนำตัวแบบมิสแกรนด์สิ เอ็ม ยู ที ศูนย์สองกาตกูลเกตการสุราษฎร์ธา
เออ
สองเวทีตอนนี้
ใช่มันจะต้องเป็นอิงฟ้าวราหะ มิสแกรนด์กรุงเทพมหานครนะ วันนี้เรามีดาราเยอะ เทปนี้เรามีดาราเยอะนะคะ
พัชรพรเหลียงเกาเกส
Thailand
Thailand
คนตัดคลิปว่าเอาท่อนเอาท่อนสุราษฎร์ธานีออกนะแสบแก้วหูเทชุดหอยงหยอ
เออ เฮ้ยผมสวย สวยแล้วยุ่ง สวยแหละ สวยอยู่ ร้านแล้ว
ร้อน
ถึงร้านแล้ว
จะไม่มีใครไปตักใช่ไหมงั้นเราไปตักนะ สาวๆตอนนี้กำลังคุยอะไรกันอยู่คะ
กำลังขูดกระทะกันอยู่กำลังคุยว่าจะไปต่อเฉพาะทางที่ไหนคะนี่นะคะเราจะมาสอนวิธีการขูดอ่าขูดไขมันในลำไส้คนไข้
สองคนนี้คือพุ่งสูญพันธุ์อีสองคนนี้กินแบบทำลายล้างมากอะมา เรามานั่งคุยกันดีกว่า เฮ้ยสวัสดีกล้องเร็ว วันนี้วันนี้เรามีแขกรับเชิญเยอะมากชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อคุณพุทธครับ
แขกรับเชิญคนต่อมาชื่ออะไรคะ
ครับผมมาร์คครับ
อุ๊ยอุ๊ย ไม่ได้เจ็บนะอายคน คนนี้ชื่ออะไร
ชื่อชื่อไมค์ครับ
และทางฝั่งนี้ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรนะ อ๋อโอเครอเพื่อนเคียวแป๊บหนึ่งนะส่วนคนนี้ไม่ต้องรู้จักหรอกทุกคน
สวัสดีค่ะ ไม่ไม่เมน่าอุ้ยอุ้ยหัว ไฮโอ้ยแล้วดูหัวกูดิ มึงดูหัวกูก่อนค่ะ
หรอแจ
เอาใหม่ได้ป่ะเอาใหม่ได้ป่ะไหนเฮ้ยเรามาถ่ายรูปกัน ท่านี้ท่านี้
ท่านี่คืออะไรอ่ะ
ไข่มดแดงเหรอ Got it Got it
ไฮไฮไฮอัน ยา
Hi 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 ไม่รู้อ่ะถ่ายไป แล้วเนี่ยทำแข่งกับแซนดี้ทำแข่งกับแซนดี้แต่เราสวยกว่าเราชนะอุ้ยแรงมากมันน่าเนอะ
เราสู้ไม่ได้หรอกกลับมาพบอีกครั้ง
อุ้ย
เราเราคืออะไรนะ
ดาราท่านหนึ่งดาดาราดักอันนี้กลายเป็นดาราหลักประจำช่องเราไปแล้วนะอุ้ยมาเลย มาก
วันนี้เรามาทำอะไรคะ
วันนี้เรามาเต้นสามสิบยังแจ๋วค่ะ
ทำไมมาเต้นไกลจังเลยคะ
เราต้องหาซีนหน่อย ใช่ไหมคะเฟรมเฮ้ยนานๆทีเฟรมจะออกกล้องนะ
ค่ะเราเป็นเพื่อนรักเฟรมค่ะทุกคนทุกคนรีบดูไว้ทุกคนรีบมองหน้าไว้
ค่าตัวมันแพงค่ะดารารับของวง รีบดูไว้นะ โอ้ยขอลายเซ็นพี่เฟรมก่อน โอ้ยปวดตา
ไม่พวกเราสวยสวยทุกคน
กล้าพูดเนาะ
โอ๊ยเราเราเหยียบได้ปะ
เบาๆเบาๆจะถ่ายจริงเหรอ
เมมเต็มแล้วเนี่ย
ถ่ายรูปไหมง่ายสุด
ของหนูเอง
หนึ่ง
ทำอะไร
หนึ่งมึงมีคนอยู่ตรงเนี้ยเออขยับมาหน่อยหนึ่งสองสามก่อนนี้กูเอือดมากเลยอ่ะแบบหน้าเมือกมาก ขอบคุณนะ
มึงหมุนดิ
ขอบคุณ
มึงหมุนดิ
ขอบคุณนะถึงแม้มึงจะไม่ ไม่ได้อ่ะกูอายคนเยอะแล้ว
อ๋อ
อ๋อ ไปแคปเอาเหรอ
ก่อนตาย
บ๊ายบายทุกคน ผัวพี่ว่านสวัสดีค่ะ
เมมเต็มแล้วทุกคน
อุ้ย ยูมามาแล้ว ดารามาแล้วนะคะ ดารา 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 ดารา
ดาราผู้มาสายเสมอไอ้เหี้ยมึงอ่ะ
ผมกูเฮี้ยมาก ทุกคนดูกล้องแล้วว่าผมเฮี้ยมาก
ปกติกูมาตรงเวลาเหอะ
พูดด้วยสิ
พูดแล้วพูดอะไรอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวท่านผู้ชมเบื่อ
ใครดู ออมคะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวรอดารารับเชิญ
พบกับช่อง
สวัสดี คนสวย
เขาสวยเอาพ่อ
คนสวยห้ามเข้ากล้องนะคะ
เขาสวยเอาพ่อ
คนสวยต้องออกจากกล้องไป
เขาสวยกว่าเรา ไม่ให้ถ่ายเขาสวยกว่าเรา ถ่ายไม่ได้
เราต้องสวยสุดในกล้องนะคะ มีคนมีคนอยากอยากมีคอนเทนต์นะคะ อยากมีคอนเทนต์
เราแบบเราอยากแกล้ง
ทำไมสามคนนี้หน้าตาเหมือนกันเลยอ่ะ สวยเหมือนกัน
สวยเหมือนกัน
โอ้ย อวย ตอนเนี้ยมึงกูยังไม่ได้วิ่งเลยแต่กูเหนื่อยแล้วอะกูไม่รู้ว่ากูอยากลง
ลงอะไรมา
virtual program หรือลง เอ็ม ซี ถามเบลก่อน เบล
กูอยาก
จะลง เอ็ม ซี ปะ ทำไมอะ
เราจะทำหน้าที่ใหม่
หน้าที่อะไรไง
กูลง welcoming recep
โอ้ยหน้าที่คนสวยนะคะ
ใช้หน้าตาทำงานบ้างค่ะ
คราวที่แล้วกูก็อยู่ welcoming นะ
นะ แบบไทยที่ได้แล้วอะไหนอะยังไงยังไง
แล้วมึงลงอะไรอ่ะ
หนึ่งสองสาม สามเอ้ยไอ้เหี้ยได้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  We are grand the one and only
ทำได้ที่ไหน
เนี่ยอุ้มมาว่าที่เป็นป่ามิสแกรนด์ลาดลีลาดเร็ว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 อุทัยธานีเร็ว เจ้าของโทรศัพท์วีแล้วนะคะ เดี๋ยวแบตจะหมดนะคะบ๊ายบาย
แถวกรุงเทพมหานคร
ปิดเถอะบ๊ายบาย